ดึงข้อมูลที่เป็นตารางในเว็บไซต์ มาที่ Google Sheet เราทำไง คลิปนี้จะพาไปทำกันครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Tek Builder ช่องที่จะพาทุกคนไปบิวเกี่ยวกับ Tech กันครับ มาเริ่มกันครับ ขั้นแรกก็เลือกเว็บไซต์นะครับที่มีข้อมูลเป็นตารางเนาะ กรณีนี้เราก็จะใช้เป็นลิงก์นี้นะครับ ถัดมาครับให้พิมพ์ว่าเท่ากับ Importhtml เนาะ เปิดวงเล็บ ฟันกระต่าย สอง อันนะครับ เราก็ใส่ลิงก์เนี่ย เข้าไปในฟันกระต่ายเนาะ เสร็จปุ๊บลูกน้ำพิมพ์ table พอเราดึงข้อมูลเป็น table เนาะเลยเขียนคำว่า table ลงไป แล้วก็ หนึ่ง เพราะว่าในหน้าเว็บไซต์เนี่ยมี table อันเนี้ยเป็น table แรกเนาะเราก็เลยใช้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ปุ๊บ อ่าเราก็ได้ข้อมูลเนาะ เทคนิคเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าข้อมูลนี่ มันซ้อนๆกันอยู่นะ บางทีเราก็ลากมาเลย คลิกขวานะครับ กด resize เนาะ กด fit to data เนาะ อ่า ช่องก็จะขยายตามข้อมูลเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มีเทคนิคเสริมนิดนึงนะครับ คือแทนที่เราจะต้องมาใส่ลิงก์ของหุ้นแต่ละตัวนะครับ เราก็สามารถพิมพ์แค่ชื่อหุ้นตรงนี้ปุ๊บ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามชื่อหุ้นได้เลยเหมือนกันนะครับ วิธีการทำนะครับก็สบายสบายนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ ลบชื่อหุ้นปัจจุบันออกนะครับ ใส่ฟันกระต่าย มีเครื่องหมายแอน นะครับ แล้วก็ใส่ช่องที่เราไว้อ้างอิงเกี่ยวกับหุ้นนะครับ พิมพ์แอนอีกตัวหนึ่งแล้วก็ฟันกระต่ายครับ enter ครับ อ่าเพียงเท่านี้เราก็ทำสำเร็จกันแล้วนะครับ ส่วนปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะครับ และคลิปหน้าเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ